ถอดบทสัมภาษณ์ของลิโอเนลเมสซี่ชีวิตที่มีความสุขกับอินเตอร์ไมอามี่ไม่เหมือนตอนอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงและไม่เคยคิดที่จะแยกจากบาร์เซโลนาต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเมสซี่แฟมิลี่กับขวัญลามาเซียครับวันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ใน press conference ก่อนเกมนัดสำคัญของเมสซี่ครับที่จะลงเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยลีกคัพที่จะเจอกับเนชวิลล์ในวันอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นการลุ้นความสำเร็จคว้าแชมป์ถ้วยแรกของสโมสรนับตั้งแต่ก่อตั้งมาเลยก็ว่าได้นะครับเมสซี่เนี่ยก็ใช้เวลาในการพูดกับสื่ออยู่พอสมควรครับในหลากหลายประเด็นแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมหยิบยกมาประมาณ 3-4 หัวข้อด้วยกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยครับเรื่องแรกการย้ายมาอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่เมสซี่ยอมรับว่าทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความสุขมากๆเมสซี่บอกว่าผมตื่นเต้นที่เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเกมที่ผมจะลงสนามเพื่อมอบความสุขให้กับตัวผมเองแล้วก็แฟนๆได้ตอนนี้ผมมีความสุขมากกับการใช้ชีวิตที่นี่ที่จริงผมพูดแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาแล้วผมเลือกที่จะมาอยู่ในเมืองนี้ด้วยตัวของผมเองมันเป็นการตัดสินใจที่ใช้เวลาไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนเราไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้แบบกระทันหันหรือว่าชั่วข้ามคืนนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยเราได้อยู่ในสถานที่ที่เราต้องการด้วยตัวเราเองและมันเกิดจากการตัดสินใจของเรานั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายจริงๆการย้ายมาอินเตอร์ไมอามี่คือการตัดสินใจของผมร่วมกับครอบครัวไม่ใช่แค่ในแง่ของกีฬาอย่างเดียวนะแต่ว่ามันรวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันภายในเมืองนี้ด้วยผู้คนที่นี่อัธยาศัยดีให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีทุกคนเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยและอีกไม่นานลูกๆของผมก็จะเข้าโรงเรียนแล้วถึงแม้ว่าพวกเราจะอยู่ไกลกันแต่มันก็ง่ายกว่าที่ผมคิดเอาไว้เลย หัวข้อต่อมาเมสซี่ยอมรับครับว่าการอยู่กับ PSG เนี่ยมันไม่ค่อยมีความสุขเขาไม่เคยคิดที่จะแยกจากบาร์เซโลนาเลยแม้แต่วินาทีเดียวเมสซี่บอกว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยอยากย้ายออกจากบาร์เซโลนาเลยเพื่อไปอยู่กับ PSG ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจแบบกระทันหันชั่วข้ามคืนเดียวที่จริงผมอยากอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปแต่สุดท้ายผมกลับต้องทำความคุ้นเคยกับสถานที่ที่ยากลำบากต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ใช้ชีวิตได้ยากเมื่อเทียบกับเมืองที่ผมเคยอยู่มาตลอดชีวิตตอนที่ผมอยู่ที่กรุงปารีสมันใช้ชีวิตยากลำบากมากจริงๆแต่การได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย หัวข้อต่อมาครับเมสซี่พูดไปถึงความ คาดหวังในรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์นี้เพื่อที่จะมอบถ้วยแชมป์ใบแรกให้กับแฟนๆของอินเตอร์ไมอามี่เมสซี่บอกว่าถ้าเกิดเราได้แชมป์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็คงเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆทั้งสำหรับตัวผมแล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นแฟนบอลของสโมสรนี้ด้วย ผมเนี่ยต้องการทำเพื่อสโมสรให้ได้มากที่สุดเราต้องการจุดยึดเหนี่ยวและการคว้าแชมป์จะช่วยเรื่องนี้ได้มากอินเตอร์ไมอามี่เป็นสโมสรที่มีอายุน้อยมากๆอยู่ในระยะเวลาอันสั้นนับตั้งแต่วันก่อตั้งและการคว้าแชมป์รายการแรกของเราจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ใบนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเมสซี่พาอินเตอร์ไมอามี่เป็นแชมป์ลีกคัพได้นะครับจะถูกนับเป็นแชมป์สมัยที่ 44 รวมทุกรายการในอาชีพการค้าแข้งของเมสซี่ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวครับ กลายมาเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์ระดับเมเจอร์มากที่สุดในอาชีพเลยนะครับตอนนี้เมสซี่เป็นอันดับ 1 ร่วมกับดานี่ อาเวสหลังจากได้แชมป์ทุกรายการรวมกันไปแล้ว 43 ถ้วย อันดับรองลงมาเนี่ยคืออันเดส อินเนสตาครับได้ไป 39 เคราร์ด ปิเก้ได้ 38 นะครับถ้าเกิดว่าวันอาทิตย์นี้ได้แชมป์จะขึ้นไปยืน 1 ด้วยการคว้า 44 แชมป์ เรื่องต่อมาที่เมสซี่พูดถึงครับนั่นก็คือความแข็งแกร่งของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยออกมาพูดเหลือเกินว่าการที่เมสซี่เลือกย้ายมาเล่นที่นี่เพราะไม่อยากจะเจอกับความกดดันมาเล่นแบบสบายๆเพราะเมเจอร์ลีกเนี่ย ไม่ใช่ลีกที่มีความแข็งแกร่งเมสซี่บอกว่าเมเจอร์ลีกมีมาตรฐานอยู่ไม่ไกลจากลีกชั้นนำของยุโรปเลย เมสซี่บอกว่าลีกคัพครั้งนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีทีมจากเม็กซิกันในรอบชิงชนะเลิศในขณะที่คุณตั้งคำถามได้หลายอย่างความจริงก็คือการแข่งขันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูสีมากๆทุกทีมสามารถสู้กันได้หมดใครๆก็เอาชนะกันได้ผมเข้าใจดีว่าในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มันก็คงเป็นการแข่งขันที่มีความเข้มข้นแต่ละทีมก็อยากจะพยายามเพื่อเอาชนะซึ่งกันและกันทีมเหย้ามีความแข็งแกร่งพอบุกไปเล่นแบบทีมเยือนก็มีความแข็งแกร่งในอีกรูปแบบหนึ่งมันเป็นความยากที่จะบุกไปเอาชนะนอกบ้านของตัวเองผมยังคงได้รับรู้เรื่องนี้ น้อยมาก เดี๋ยวต้องรอผมเล่นนัดแรกนะในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก่อน แล้วผมถึงจะสามารถประเมินได้ แต่ผมพูดได้เลยว่าตอนนี้มาตรฐานของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐไม่ได้หนีไปจากลีกชั้นนำของยุโรปเลย เรื่องต่อมาที่เมสซี่พูดถึงครับคือการลุ้นรางวัลบัลลงดอร์อย่างที่ทุกคนทราบกันครับว่าตอนนี้เมสซี่คือเจ้าของบัลลงดอร์7สมัย ถ้าเกิดว่าเขาได้ในปีนี้อีกเนี่ยก็จะเป็นสมัยที่ 8 สูงที่สุดตลอดกาล นักข่าวถามเมสซี่บอกว่าคุณคิดยังไงกับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้คุณคาดหวังมากน้อยขนาดไหน เมสซี่บอกว่าถ้าเกิดผมได้บัลลงดอร์ก็ดีแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตลอดอาชีพการค้าแข้งของผมเนี่ยผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่ารางวัลส่วนตัวมีความสำคัญก็จริงแต่ผมไม่เคยให้ความสำคัญกับรางวัลส่วนตัวเลยเพราะผมเนี่ย ต้องการรางวัล สำหรับทีมมากกว่าผมโชคดีมากๆที่ผมเนี่ยประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หลังจากจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ผมคิดว่าชีวิตของผมเนี่ยมันเพียบพร้อมไปทุกอย่างผมไม่เคยคิดถึงเรื่องบัลลงดอร์อีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตอนนี้เป้าหมายของผมคือการพาไมอามี่คว้าแชมป์เท่านั้น นี่แหละครับคือชายที่ชื่อเมสซี่ไม่เคยสนรางวัลส่วนตัวมีครั้งหนึ่งผมจำได้นะครับตอนอยู่กับบาร์เซโลนา วันนั้นเนี่ยเมสซี่ยิงแฮตทริกสร้างสถิติใหม่ของตัวเอง เจ้าตัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่เขายิงในวันนั้นเนี่ยคือการจารึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหม่จนนักข่าวเนี่ยต้องไปถามเมสซี่ถึงจะจำได้ นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยทุ่มเทพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทีมมาก่อนเป็นอันดับแรก เราจะเห็นนะครับที่ผมเคยทำคลิปไว้ว่าแม้ว่า ไม่ว่าจะเป็นจำนวนประตูที่ยิงได้เมสซี่ก็ไม่ได้สนใจครับเขามอบให้เพื่อนในทีมเนี่ยยิงจุดโทษแทนเพื่อเรียกคืนความมั่นใจเพื่อนๆก็ลองไปย้อนคลิปฟังดูได้ แล้วก็ตอนนี้นะครับแม้ว่าเมสซี่จะบอกว่าเขาไม่ได้คาดหวังที่จะคว้าบัลลงดอร์สมัยที่ 8 แต่ ตอนนี้การคาดการณ์ครับนักเตะที่จะได้บัลลงดอร์ นะจากเว็บไซต์บุ๊กกี้นะครับ เขาออกมาคาดการณ์ นะก็ เมสซี่เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งครับโอกาสได้สูงถึง 75% เต็ง2เนี่ยคือเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ 20% รองลงมาเป็นเควินเดอบรอยกับโรดี้ 2% และคิลิยัน เอ็มบัปเป้ 1% การประกาศบัลลงดอร์จะมีขึ้นในเดือนธันวาคมนี้แฟนๆก็รอลุ้นกันนะครับว่าเมสซี่จะได้ถือครองบัลลงดอร์8สมัยหรือไม่ หัวข้อสุดท้ายครับการฉลองท่าดีใจลูกยิงประตูด้วยท่า ของตัวละครซูเปอร์ฮีโร่มาเวล เมสซี่พูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่าท่าดีใจของผม ลูกๆของผมเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงพักร้อนดังนั้นทุกคืนเราก็จะนั่งดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ด้วยกันแล้วลูกๆเนี่ยก็บอกกับผมว่าทุกครั้งที่ผมยิงประตูได้เนี่ย ช่วยผมฉลองท่าดีใจในแบบซูเปอร์ฮีโร่ได้ไหม ผมบอกลูกๆว่าผมจะทำเฉพาะเกมในบ้านเท่านั้นแล้วตอนนี้เนี่ยเด็กๆก็อยู่กับผมนะเราอยากมีอะไรที่ทำร่วมกันอยากมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อที่จะได้แบ่งปันเวลาเหล่านั้นเนี่ยร่วมกันผมก็สัญญากับลูกเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะทำท่าซูเปอร์ฮีโร่ให้เวลายิงประตูได้ถ้าเกิดเป็นเกมที่เราเล่นในบ้านของตัวเอง ตอนนี้ผ่านไป3ท่าแล้วนะครับเดี๋ยวดูนัดต่อไปถ้าเกิดว่าได้เล่นในบ้านของอินเตอร์ไมอามี่แล้ว เมสซี่ยิงประตูขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาจะทำท่าอะไรเป็นท่าต่อไป นี่คือบทสัมภาษณ์ของเมสซี่นะครับก็ถือว่าเป็น press conference ครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ยังคงเหมือนเดิมจุดหนึ่งที่เห็นความแตกต่างคือพูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ดูมีความสุขจริงๆอย่างที่เขาได้พูดออกมาผมเชื่อว่าแฟนๆเมสซี่เนี่ยก็จะมีความสุขร่วมไปกับเขาด้วยยังไงก็ติดตามผลงานของเมสซี่กันต่อไปนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนเสื้อบาร์ซ่า Reunion ครับจะมีเมสซี่บูสเกตแล้วก็อัลบานะครับสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดขวัญช็อป1หรือว่าจะสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยตัวละ399 บาทค่าส่งฟรีมีสีขาวและสีดำผ้าเป็น cotton 100% สกรีนลายอย่างดีก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของเมสซี่แฟมิลี่กับขวัญลามาเซียวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ